ทีนี้พวกเธอก็เหมือนกัน ติดตามทิพากรไปนะ มีปัญหาอะไร มีเรื่องอะไรก็ช่วยเหลือกัน พอได้พูดปรึกษาหารือกัน เข้าในบ้านในเมืองในที่เจริญ สิ่งไหนไม่ควรทำก็อย่าทำ สิ่งที่ดีทำได้ ถ้าสิ่งชั่วเลวร้ายแล้วก็นึกถึงชื่ออาจารย์มั่ง พอเธอไปทำชั่วนี่มันจะเสื่อมถึงหลวงพ่อผู้เป็นอาจารย์ เข้าใจเออ
ครับอาจารย์ เออ ไม่ต้องห่วงนะ ผมเข้าในเมืองในกรุงใครถามผมไม่แหลง
ไซอะ
ผมกลัวผิด เดินบนถนนก็เหมือนผมเดินในซื่อเปล่าไปเลย รถมาก็ผมไม่หลีก ไม่ได้พี่หลวง คนเราถ้าซื่อแรงมันเข้าลึก โอ้ย หัดเล่นหัวกันแล้วนะ
ไปไกลแล้ว มึงเลยนะ ไอ้ตัวทำลายมัน ไอ้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
บายบาย
ไปเที่ยวในเมืองในที่เจริญ เข้าในกรุงไปเที่ยวกินของกันแล้วไม่ให้ตังค์ เที่ยวหลบเที่ยวหลีกเที่ยวแล่น
บายบาย ไม่ตังค์ก็ย่อมได้กินผมมัน
อีได้กินตอนไหนกันไม่ตังค์อะ
แต่เดินหาคนรู้จักเขาเลย
ใครอะ
ยังมั่งอะที่กรุงเทพฯ นี้ แต่เดินแลดีว่าตีเล็กกับตีกลางอยู่ไหน
ตีเล็กตีกลางไหนอะ
น้องของเฮียที่อำเภอเมืองนครดู ร้านห้างเทปมิวสิกนครศรีธรรมราช ตอนนี้ก็เอามาเปิดขายครั้งยิ่งใหญ่แล้ว อันนั้นที่อยู่ที่ซ้ายมือของพี่น้องนั้น มีเทปหนังปฐมทุกเรื่องทุกรสทุกชาติ และมีเทปเรื่อๆ หนุกๆ ล็อกๆ โอ้กันแก่ตาย ฟังแล้วเปิดเวลายามเหงานอน หรือว่าขับรถง่วงๆ พอได้เป็นเพื่อนในรถ เปิดแล้วโอ้ไปพลาง เต้นไปพลาง แล้วมันไม่ง่วงนอน รถไม่ชนเสาไฟฟ้า นอนในมุ้งก็เหมือนนะ อยากจะไปพลาง หัวคิกๆๆ ไปพลาง ได้แรงออก เปิดฟังหนุกๆ ราคาก็ถูกๆ ราคากันเอง เพราะทางห้างมาเอง พบตีเล็ก พบตีกลาง หรือพบน้องโต้ง
โต้งไหนอะ
โต้งผู้กำกับเสียงของนักร้องของห้างเทปมิวสิก เช่นว่าพายุ สุริยัน นักร้องเมืองใต้พันนี้ ขวัญใจพี่น้องชาวใต้มั่งนี่ดังเหลือเกิน ในที่จังหวัดภาคใต้นู้นชอบกันเหลือเกิน พายุ สุริยัน แล้วแค่นี้แหละครับ ส่งเสริมเด็กบ้านเรามั่ง นัวเพลงออกมาใหม่ๆ หลายเพลง เพลงผู้แทนน่าฟังเกิน ในของพายุ สุริยันร้องได้ดีเฉียบขาด อันนี้เพลงใหม่ๆ ออกมาหลายเพลง อันนี้พอพายุ สุริยันนะ แต่มันไม่เห็นเราเอ้ยเขา พอเราเอ่ยถึงพายุเห็น เฮ้ย เหนื่อย กินหนมจีนได้ พลุ่งเข้าไปเลย แล้วกินให้แก่ตาย กินอย่ายกขึ้นรถ กินให้ถูกห้ามนี่ คือผมมีคติประจำตัว ว่าพรือ ว่าเข้าในร้านหรือในตลาด เราจงกวาดสายตาแลว่าคนรู้จักหน้านั่งกินอยู่ตรงไหน กันมาเขายักคอแล้ว ปรอเข้าไปแล้วตั้งใจสั่งของแกต้องการเห็นเนอะ พอกินเสร็จขอบใจไม่เสียเบี้ย เพราะเราสั่งเขาเสียแล้วไม่ใช่เบี้ยฉัน อ๋อ พอกินเสร็จก็สูบยาอย่านั่งนาน ออกจากร้านที่เรานั่งแล้วเดิน ไม่ต้องผันหลังแล เห็นไหมครับเรา พอวันไหนยังเบี้ยนั่งกินแต่แหน่ง เห็นแก่ตัว อ๋อ อันนี้ อันในวันไหนยังเบี้ยกินแต่แหน่ง ใครมาแทงเรานั่งให้กิน เรากินให้เฉย ถึงใครมาถามก็เราหูเบา เราลืมเลย ถึงเขาเคยเลี้ยงเราก็ขำเขาเองนะ อ๋อ เฮ้ ไปได้แล้ว ไป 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 อีไปไรก็ว่าบทลานุรำคำ ในมาพอได้ฟังแต่เต็ง อาจารย์อยู่คนเดียว อย่าเที่ยวเยี่ยวใส่วัด นั่น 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 ให้พอหาปากกำได้เหลืองนะ ไม่ได้ปลงอาบัติ อย่าหยิกฉัตรวานหมา อย่าขี้คร้านยืนบาตรหรือกวาดวัดวา อย่าเที่ยวด่าพวกเด็ก อย่าลักยัดวานเณร วานเณร เฮ้ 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 อร่อยไรมัน
อาจารย์ตบมันเลย
ไอ้เท่งโกรธไปปากปลิ้นไหม
บอกเท่งโกรธหลายแล้วหลวงพ่อเอ้ย
ใช่อ่ะ
หลวงพ่อตบไปแล้ว หน่วยปากปลิ้นมันก็หีหนังลำยองไปแล้ว
ไอ้ไรว่าหีหนังลำยอง อ๋อ
ไหนนู่นหน่อยนมัสการลาโอ้ยอาจารย์เอ้ย
น่ากลัวข้าโมงเลยพี่หลวงเรา เบาๆ ตลกเบาๆ ก็รู้ได้ยินฟัง รู้ฟังนี่
ครับ ครับ
ไหนหนูหน่อยนมัสการลานี่เข้าป่าใหญ่ พระไปเป่าปี่มีคนเห็น
ไม่ต้องต่อให้ก็ไม่
องค์พระรามเสียนางสีดาเลือดตากระเด็น ขุนแผนเป็นพ่อตาของพระลอ องค์พระรถบดรำอาจารย์เออทำพริกไพร มันรักใครรจนาปีหน้าจะมาขอ
อาจารย์ก็ไปตั้งไกลแล้วเดียน
รถ 10 ล้อสัปดนอาจารย์เออ นู่นนู่นนู่น มันชนกับสามล้อ
ไม่แล้วโชเฟอร์คอขาดกระเด็น เมาหัวไปหรือตาย
ไป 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 ไม่ได้เรื่องได้ราวไร
ไปเด้บักหนุ่ย บักเหนื่อย โอ้ย บักเหนื่อยเอ้ย
โอ้ย
นานๆ ที่เบิ่งบ้านนอกคอกนาเนี่ย ชมบ้านนอกคอกนาเสียหน่อยละ
โอ้ย พี่น้อง
คนยากคนจนของเรา
โอ้ย ที่อยู่
ชาวนาดีเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ย
เฮ็ดหยังกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้น่าเอ็นดูนะบักหำ
แม่นหลาย
เขาสิเลือกผู้แทนกันใหม่แล้ว
อย่าลืมเด้อ อย่าขายสิทธิ์ขายเสียงเนาะ
โอ้ย ลมหนาวมันวอนๆ มาในท้องนานี้ นานๆ สักทีที่ได้เบิ่งบ้านนอกคอกนา เห็นหนองปลาหนองน้ำ คิดถึงความหลัง คิดถึงขอนแก่นดินแดนบ้านข้อย จากมานานคิดฮอดหลายๆ เด้อ หลายๆ เด้อ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ละนา โอ้ นานๆ เอ๋ยนานๆ นานๆ เอ๋ยนานๆ ได้ผ่านท้องไร่ท้องนา เป็นหยังเป็นหยังกันละบ่ อีแม่อีพ่อต่างก็มีปัญหา เบิ่งพี่น้องภาคกลาง ห้วย เบิ่งพี่น้องภาคกลางนั่งตาค้างเพราะข้าวลงราคา โอ้ย เบิ่งพี่น้องอีสาน ห้วย เบิ่งละพี่น้องอีสาน หัวใจร้าวราน บ่มีน้ำเฮ็ดนา เบิ่งพี่น้องภาคใต้ เบิ่งพี่น้องภาคใต้ ซวยแทบตายเพราะยางลงราคา ช่วยกัน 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 ช่วยกันพัฒนา ช่วยแก้ไขปัญหาที่มันมามากมายมี พี่น้องเอ๋ยชาวไทย เฮ็ดจั่งใดจึงได้เป็นจั่งซี้ ว่าให้มีสงสาร ข้อยนั้นมีแต่ความเห็นใจ เอาเดิน เดิน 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 ข้อยนั้นต้องเดินเลยไป น่าเห็นใจเข้ามาในหมู่บ้าน เบิ่งแล้วนึกสงสารชาวบ้านคนยากคนจน เตือนขอเตือนจักหน่อย ค่อยๆ ฟังได้ผล ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง พี่น้องหมู่เฮาทุกคน ชีวิตความเป็นอยู่หดหู่นะหัวใจเหลือทน เดือนกันยาที่มันมาแล้วแม่น เดือนกันยามันที่ 1 มาแล้วแม่น เลือกผู้แทนของประชาชน เลือกผู้แทนของประชาชน เลือกเอาคนดีๆ เลือกเอาคนดีๆ เป็นตัวแทนกันเฮาพี่ทุกคน อย่าขายเสียงขายสิทธิ์ โอ้ย อย่าขายเสียงขายสิทธิ์ จำติดเอาไว้ คนได้ผู้แทนดี สิมีความสุข ปลอดภัยไกลทุกข์มาทั่วทั้งตำบล ฝากความหวังเอาไว้เพียงแค่นี้ ข้อยสิฝากความหวังเอาไว้เพียงแค่นี้ ลาก่อนเด้อน้องพี่ โอ้ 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 ให้มีความสุขทุกคน โอ้ย อย่าลืมเด้อ 13 กันยามันสิถึงเข้าแล้วข้างหน้านี่เนาะ เลือกผู้แทน เลือกคนใหม่ เลือกพรรคใหม่ เลือกพรรคดีๆ เนาะ เลือกคนดีๆ อย่าขายเสียงขายสิทธิ์กันเนาะ สิได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงกันมั่งเด้อ มาแล้วบักหำ เร็วๆ น้องที่ปากก้อนขี้มาไปแล้ว มาเร็ว ตามหลังเร็ว งอนิดสาวน้อยๆ ค่อยขยับ เวลานี้หรือติดกับอาน เมื่อสาวน้อยๆ ค่อยขยับติดกับอาน ใส่โทษสารแตกพลอย เหงื่อน้องย้อยลงทบทบ น่าเสียดายสิ่งของต้องถูกทบ ทบเตือนสาวตัวจบ อานมันตบขึ้นดังปับ เมื่อของที่ตั้งบนหลังม้านี่ถ้าจะเสียหาย เอามือซ้ายเท้าหลัง หนูน้อยนางขยับ ขยับขยายได้เท้าผ้าทับ เอาผ้าตั้งดังปัด น้องค่อยทับตัวติด ทับตัวตั้งนั่งตรงนี่นาจาค่อยลงบาทแล้วแหละ ลมเฉียวพลาดเข้ากายน้อยหนูไม่ยับมานิด ขยับย้ายได้แต่นี่ท้องขาหีบชิด หีบฉับทับติด น้องค่อยชิดไว้เรียดแป๊ก ประกรณ์หนึ่งนงลักหรือตกขักมา ประกรณ์หนึ่งเอาเช็ดหน้า คาดศีรษะไว้แน่นแป๊ก งัดเท้าลบลงลงกุม ติดดุมแป๊ก ติดดุมกรับ ยับแกรก นี่หน่อยเด็กมาคืนกด น่าเสียดายไปพันยิ่งแค่กางเกงในสาวมันยีกล่าวเข้ากับหนัง พอตาจะขาดพังหมด กระดาษเนื้อดียีกับอาน ฉันเต็มกอก เหือจอกหมดทั้งอก น้องค่อยตกดุมปราด เถาวัลย์มันคล้องคล่องสบายมายังควบไม่หยุดแล้วแหละ เถาวัลย์คล้องคล่องสบายมายังควบไม่หยุด กำไลหลุดออกจากหัตถ์ วิ่งมาเข็มขัดขาด เข็มขัดของเกี่ยวผ้านี่ผ้าแหกปราด หนามเกี่ยวพลาดเจ็บเหลือ เพราะถูกเอาเนื้อชิ้นเดียว กางเกงยีกับหลังม้าน้องนะพี่สาปรัดมาวิ่งนัดสะเทือนของ เราทำให้น้องเสียวเสียว ข้ามลำน้ำเข้าโคตรโดดเดี่ยวนะมันเกี่ยวเจ็บหน้าพลัด วิ่งมาผมกระจัดกระจาย เข้าใจแล้ว สาวตกขักชักให้มาหยุดนะเชือกมันหลุดปราด ว้าย มาวิ่งพลัดเข้าโคนคลี หนามเกี่ยวหีน้องดังว่า พระกรกอดปองมามือขวาซ้ายน้องกอดไว้ด้วยก่อน น้องแสนจะอ่อนฤทัย นิลอาชาพาขึ้นเขาเพชรกูฏ พอหินรูดมาราชเป็นนิลลงบาตรใหญ่ เมื่อ 2 โมงครึ่งมาถึงเพชรศิลป์ถิ่นเวียงชัย ลงมาจากหลังมโนมัยมาตอนเที่ยงเวลา เราปล่อยนิลอาชาบัดนี้เลยกับว่าวัด งอศรีสวัสดิ์เริงรื่น น้องสดชื่นนักหนา เรามาถึงเมืองชัยวงศ์เหมราช เมื่อพบผัวน้องจะถามว่า พี่หนีน้ามาทำไม อ๋อ อยู่กับเมียไม่ทันถึงเนอสักครึ่งปี มาอยู่กับเมียไม่ทันถึงพี่นะสักครึ่งปี ผ้าขนลีผืนเขียว แล้วลูกไม่ทันเยี่ยวใส่ เสร็จแล้วชายคนดีก็มาหนีหน้าไกล พี่โกรธใครนะหรือชาย ทำไมไม่บอกเมีย พี่หุงข้าวก็รอแต่ฝาหม้อไม่ทันปิด พี่ไม่คิดจะดับไฟ มาแกล้งหนีน้องไปเสีย จะโกรธใครหรือชายไม่บอกเมีย ทิ้งของเสียสูญเปล่า พอจะขึ้นเขาบูดรา น่าเสียดายน้องเป็นหม้ายเด็กยังหนุ่ม นึกมาแล้วแสนกลุ้ม เมื่อผัวทุ่มเสียแล้วนะ นึกๆ แล้วอยากจะผูกคอแต่มันมรณา อยู่ทำไมหรือพี่จ๋า น้องเกิดมามีเวร อ๋อ ไม่ได้น้องเออ ไม่ได้ ทำอื่นก็ทำแล้วอย่าฆ่าตัวตายน้อง น้อยใจถึงกับฆ่าตัวตายมันไม่ถูกครับ คนฆ่าตัวตายนี่มีบาปมีเวร คำพระท่านว่าต้องฆ่าตัวเองร้อยชาติร้อยกัปร้อยกัลป์ เราหาทางออกโดยวิธีอื่นนะครับ ไม่ได้ ผมขอร้องอย่าทำ ก็น้องเกิดมามีกรรมนี่พี่ ดูตัวอย่างผู้หญิงคนอื่นก็มีฟงมีแฟน มีผัวไปไหนได้สามีเขา นี่เราร้องไห้ต่อรือต่อเรื่อง อาจจะนั่งหัวเราะอยู่ก็ได้ น้อยอกน้อยใจไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ดูหน้าของคนต่อไปแล้ว น้องอย่าคิดสั้นพันนั้นนะครับ แล้วท้องกี่เดือนแล้วเรา 3-4 เดือนพอดีค่ะ ออก 400 นี่ เอาออกเสียเลย ออกไม่ได้ แนะนำคนในทางที่พันนั้นไม่ถูกต้อง มันเป็นบาปเป็นกรรม เด็กมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่ได้รู้เวรรู้กรรมที่ผู้ใหญ่เขาก่อขึ้นมา ทีนี้เด็กจะมาพลอยตาย สายเลือดจะมาพลอยเสียหาย พันนี้ไม่ถูกครับ ปล่อยไปตามเรื่องมันเถอะน้อง อย่าถึงกับผูกคอตายเลย เอ็นดูผมเถิดนะ
หาวิธีการอื่นดีกว่า ไม่ เอาออกจะหมดเรื่อง ไงเนี่ยครับ ปล้ำอยู่พันนั้น อ๋อ เรื่องจริงนั้น เอาออกได้กันแหละ เชฟเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง นมนวลนวล ฉีดฮอร์โมนให้มันแข็งๆ เนาะ แต่งตัวให้พร่ำๆ เจ้าเดินไม่กี่วันน่ะ เด็กบ่าวๆ บ้าลุยไป แต่ลงลุยไม่ต้องกลัว <laughs> น้องกลุ้มใจค่ะ
กลุ้มใจ
ค่ะ พวกคุณมีอะไรบ้างที่ทำให้น้องมีความสุขใจขึ้นมาบ้าง ผ่อนคลายอารมณ์มันตึงเครียดซะบ้างล่ะ ไหนๆ เราก็มานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้แล้วอะ ทำไรให้มันหนุกหรอยๆ ให้หนุกๆ หรอยๆ หวันเที่ยงๆ พันนี้หน่อย ทำให้หรอยก็ทำหนมลอดช่องอะ ทำแต่เรื่องอีแดกอีกินอยู่ตรงนั้น แล้วกินได้ไปจริงกินในนี้ กูเชื่อแล้วสองคนไอ้บักหำ ไอ้บักหำของดิบๆ ชอบ วันนั้นนั่งกินไก่ดิบจุ่มน้ำปลาหมึก กูไปยืนแลรากมันนี่ออก แต่มันแค่นั้นกูปีกหนึ่งจริง มึงส่งมาให้กูกินแล้วกูกินดีเหมือนกันจริง อ๋อ ตกลงมึงกินเขากินเอากันเลย เออ ยังไงหน่วยนี้ยิ่งแรง น้องบ่าวกูคนนี้ไอ้ปี้นี้ เกือกฟองน้ำกูขู่ได้ลักมาแต่งานบวชก็เลยมาเดือน 8 ตั้งไปใต้ดอยมันกินแต่ข้าง แต่ข้างหนึ่งมาได้แล้ว ข้างหนึ่งกูกินให้กันนะ มันกินเข้าไปพรือ เสียต้มเทซดน้ำหรอยเหมือน เทหวันเที่ยงๆ พันนี้ได้ลอดช่องใส่เตยหอมนะ แช่น้ำแข็งให้ตัวเย็น ใส่น้ำที่สดให้สดให้ลืมบ้านเลขที่ไปเลย
คิดถึงลอดช่องน้องใส่เตยหอม คิดถึงหนุนงอหอมและลางสาด คิดถึงลอดช่องสิงคโปร์ ส้มโอโคราช หิวไส้จะขาดร้อนร้อน คิดถึงมะยมที่ในโหลดอง คิดถึงฝอยทองที่เมืองนคร เหนียวสังขยาอย่างดี ที่มีมาก่อน ยามหลับยามนอนคิดถึงเหนียวไข่ ขนมหม้อแกงกินดี บะหมี่ลูกชิ้น พรุ่งนี้ต้องกินพุงปลาถ้วยใหญ่ น้ำเต้าอย่างดี เชื่อมกินสบาย ช้อนตักเข้าไปบำรุงสายตา คิดถึงชมพู่ที่กำลังพอง
โอ้ย แม่นแล้ว คิดถึงลองกองที่เมืองยะลา
ส้มมะขาม ส้มมะไฟ ใส่ลงน้ำปลา กินมากแล้วนาขี้รั่วโบกบาน
<laughs> หรอยๆ แหม่มขี้ถึงเดียวก็ไม่กิน เออ
ใช่แล้วสิ เพราะขี้มันเหม็นผมกินไม่ลง ไม่เหมือนลำไยลิ้นจี่ หรือนมตราหมีที่ชง หรือบวดคงที่ใส่น้ำตาล บอกแล้วไง ชอบกินแกงวัวแกงควายเท่านั้น <laughs> น้ำเคยน้องเอ๋ยไม่โปรด ขอโทษเหมือนน้ำล้างวาน แดกแล้วมันดันพุง ลาบวัวคั่วไหล ในถ้วยในชาม ข้าวเหนียวข้าวหลามข้าวหุง ผู้ดีขี้ขลาด ส่วนมากลงพุง ชอบกินกุ้งกุลาดำ ใช่แล้วสิ แดกลาบทุกทีต้องมีส้มตำ ถ้ามีอีหนูคอยป้อน นั่งช้อนในทีละคำ ห้วยเมาแล้วคลำอีเลย อ้อ หรอย <laughs> ทีนี้นายพี่หลวงนุ้ยทำไรน้องที่พักผ่อนบายอกบายใจมั่งอะเทน ฮะ มึงทำไรได้มั่งไอ้นุ้ย กิจกรรมในการแสดงออกเกี่ยวกับภาคใต้เรา เช่นหนังตะลุง โนรา เพลงบอกไรแบบนี้ กูเพลงบอกก็แค่นทูไทยไปได้ การว่าเพลงบอกนุ้ย ก็ต้องมีหลักในการว่า เช่นว่าเรามาที่กรุงเทพฯ มาที่วัดเจ้ามูลนี่ ชมใครมั่ง ชมสถานที่อันสะอาดสะอ้าน ชมกรรมการวัด ชมกรรมการโรงเรียน ชมคณะน้องๆ ที่ได้ปฏิบัติถูกต้อง แล้ว
ไม่นี่ชมไอ้นี่นี่
ชมอะไรอะ
ชมขนในตัวเรา
ขนไรอะ
ขนมูก ขนตา ขนดือ ขนรักแร้ ขนหน้าแข้ง ขนขา ขนเต็มใจ ขนนี่แบบไหน
นั่นก็ว่ากันแหละที่
อ๋อ แล้วจะก็พรรณนาที่จะว่าเรื่องขน งอกขึ้นนะที่ขนหลายๆ ชนิด เอิงเอิงเอย ที่ขนหลายๆ ชนิด ก็เราเรียกผิดๆ ที่แตกต่างกัน แล้วมันมีหลายพันขนแลน้อง ก็เราเรียกผิดๆ ที่แตกต่างกัน บางเรียกขนขาหรือว่าขนหน้าแข้ง บางดำบางแดง นี่ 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 แม่ถ้าได้ทอดลูกเขือนะ โอ้ย ไม่แล้ว ใส่มะพร้าวสักสองลูกมันสิมันหลายนั่น แดกกับข้าวเหนียวสามถ้วยอิ่มเด้อ
ไอ้ไรปะคำ
เอานกเขาคั่วเลย
ไม่พวกเปรตนี่แดกกูไว้แล้ว ว่าต่อไปหน่อย
อ๋อ บางออกขนอยู่ที่บนเปลือกปาก ขนนี้นะเขาอยากประกวด แล้วไงเปลือกปากบนสิเรียกขนหนวด ก็คนเราประกวดใหญ่เลยน้อง
เปลือกปากบนที่เรียกขนหนวด บางออกมาก็ที่เปลือกปากล่าง รกรุมใต้คางลงไป โปรดจงเข้าใจและกันทุกคน ก็เราเรียกว่าขนเอยเครา ว่าขนเขา ก็โปรดจงเข้าใจในกันทุกคน ก็เราเรียกว่าขนเขา แหม เรารับเพลงบอก ไอ้หำพาพรก้อนแกนเดียนนะ โอ้ มาได้ร่มเลย แต่ทำเรือทำไมตัวรับเพลงบอกให้ เออ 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 ให้มันว่ากันได้ดู มันหนุกเหมือนกับเราเหมือนนะ แต่มันไม่ไหวเหมือนเรา แต่มันว่าไม่ได้ มันว่าไปตามเรื่องของมันนะ มึงว่าต่อไปนะ อ๋อ บางออกมากนักอยู่ที่ในรักแร้ เอวะ เอ รักแร้ ไอ้ได้ลาวอัน เอาลูกคู่กรุงเทพฯ รับเพลงบอกภาษากลาง พอแบมันเหม็นปัง ก็พอยกขึ้นบ่าหรือวาง เหม็นปังขมูกเขานะน้อง ก็พอยกขึ้นบ่าหรือวาง คนบอกไม่ได้มันมีอยู่หลายแห่ง บอกตะ บางดำบางแดงแค่ในตัวเรา บางคนออกเคราแค่หน้าอก และขนรกอยู่เรื่องเอ้ยรัง บางขนรกอยู่แค่ในรูมูก อ้วนด้วยน้ำมูกอยู่เหลือหลาย ก็ยังขนแค่ออกก็บอกไม่ได้ มันออกขึ้นและที่ท้ายสังและน้อง ขนอุด ขนอุด อ่ะ บางออกบางก็ที่บางออกดก บางคนก็รกนะอยู่รึงรัง บางคนก็ยังแต่ตัวโลน กันเป็นแล้วต้องโกนพลอย โอ้ย มันแล้วเป็นโลนมันคันดอหลายเนาะ ยังขนหนึ่งลาวเรากล่าวก็ไม่ได้ บอกนะ ขนนี้เราอายกันนักหนา งอกในร่มผ้าของคน ก็ค่อยเรียกว่าขนหมอย ไอ้ไรจริง มันกูได้แรงงอกไอ้หำกูนี่ มันก็เปลี่ยนจะทำครับ